ว้าว น้องชีวาสวยจังเลย ใครแต่งหน้าให้คะเนี่ย
แม่มินค่ะ
เหรอคะ
ไม่ผีเสื้อด้วยตรงนี้
ไหนคะผีเสื้อ ว้าว ทำไมสวยจังเลยลูก โอ้โห ว้าว น้องชีวาสวยจัง สวัสดีค่ะ น้องชีวาวันนี้งานอะไรคะ
งานดรัมเมเยอร์ค่ะ
งานดรัมเมเยอร์งานกีฬาโรงเรียนน้องชีวาใช่ไหมคะ
ค่ะ ดูนี่ค่ะ ตรงนั้นเป็นของกินน้องชีวาด้วยนะคะ
นี่นะ <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศนะ กีฬาโรงเรียนน้องชีวานะครับ พาน้องชีวาไปหาคุณครูฝนกันเถอะ ไปกัน
สถานที่
น้องชีวา
มีเก้าอี้
โดนเรียกมาถ่ายรูปนะครับ
พักผ่อนมีน้ำสำหรับบริการ แล้วก็มีกาแฟด้วยนะคะเชิญนั่งตามอัธยาศัยได้เลยนะคะส่วนใคร
กีฬาสี นะครับ
บุตรหลานลูกเรานะคะ ที่แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากจะถ่ายรูปนะคะ ซึ่งคุณครูทุกห้อง
น้องชีวา นั่งดีๆหน่อย
ได้นั่งทุกคน
ว้าว นี่สวยแท้วะ
เสร็จแล้วนะคะ ส่งสัญญาณด้วยนะคะ
บรรยากาศนะครับ กีฬาสี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ในสังกัดองค์กรบริหารส่วนตำบลจิกสังทอง ประจำปี 2567 ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลจิกสังทองนะครับผม น้องชีวาก็นั่งรอนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะตั้งขบวนนะครับ ว้าว สวยมาก วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ <laughs> วันนี้วันที่ 2 นะครับ 2 กุมภาพันธ์ ชีวา คุณครูเอาไม้มาให้ นาน ขอบคุณค่ะ ไหนไหนชีวาหันมาดูหน่อย ชีวาขา หันมาดูหน่อย ว้าว สวยจังเลย โอ้ หมุนด้วย หมุนด้วย <laughs> หมุนด้วย หมุนด้วย โอ้โห เอา อันนี้อยู่ข้างบน เนี่ย อันนี้จะมีอันนี้อยู่ข้างบน เอ้า แท็กตึง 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 แท็กแท็กตึง แท็กตึง แท็กตึง โอ้ สวยมาก ซ้อม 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 โอเค ว้าว น้องชีวาขา
ค่ะ
ไม้หนึ่งเลยเหรอคะ
กรุณาจะจับผู้ปกครองนะคะ
โอ้โห คุณมาถึง
บอกว่าอยากได้ขาไป
ถูกต้องแล้วลูกคุณครูบอกให้เหยียบเส้นขาวนะคะ
ใช่ค่ะ เห็นไหม
เห็นไหมหนูต้องเดินตามเส้นขาวใช่ไหมลูกถูกต้อง
<laughs>
เตรียมความพร้อมก่อนนะคะเตรียมตัว โอ้ยขอเงี้ยแบกธง โอ้ยขอยอมแพ้แล้ว แบกธงแบกธง แบกยังไง โอ้ยโอ้ยคุณครูขาคุณครูขาผู้ปกครองกับว่าง่ายอยู่ข้างซ้ายกับว่าซ้ายขวากับว่าขวา มันกับว่ายากที่แม่มัน ดนตรีค่ะดนตรี ผู้คุมเสียงดนตรีนะคะ โอ้ยสีม่วงพร้อมมากสีชมพูพร้อมไหมคะ ชมพูพร้อมไหมคะ ฟ้าพร้อมไหมคะ
ชีวาขา
ฟ้าพร้อมม่วงพร้อมดนตรีพร้อมไหมคะ
ยิ้มด้วย
อันนี้เริ่มแรกเลยนะคะเริ่มแรกเลยนะ เราจะซ้อมหนึ่งรอบเดินรอบหน้าบริเวณป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลจิตสังทอง ที่ว่า
เดินเลยลูกเดินเลยค่ะ ไม่ให้คุณครูออกหน้านะเด็กๆเดินเอง
มองค่ะมอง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 ค่ะมองคุณครูฝนนำหน้าให้ลูกดูด้วยนะคะคุณครูฝน ออกไปลูกเส้นไม่ต้องพะวงกับเส้นนะลูกพะวงกับเพื่อน เอาใส่ละลูกเอาใส่เขียวมากๆเขียวมากๆยกได้ที่แหม ว่าเหมือนคุณครูขา เออแขนแขนแขนขายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น เอาลูกเอา ลูกมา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 
ชีวาเดินไปลูก
จังเลย ที่ลูกยก เออ เอา
<laughs> ก็เด็กนะครับโอเคเป็นความน่ารักน่ารักนะครับ ก็ต้องมีผู้ปกครองดูแลเป็นเรื่อง ปกตินะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ เรามาดูความน่ารักของเด็กๆกันนะครับผม เป็นงานกีฬาสีของอบตนะครับอบตจิกสังทองนะครับ อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
ผู้ปกครองคะ ลงไม่ถือขาและปีนาใน3 มือเด้อีพ่อมาก่อนจะมือแรกเลยเด้ มาค่ะเดินค่ะ
ผู้ปกครองกันนางน้ำในแบบนี้
ย่างค่ะย่าง
<laughs>
เดินผู้ปกครองเดิน ไม่แน่เลยเด้ไม่แรกข่อยเป็นหน้าเป็นตาข่อยย่างคักเลย
ยิ้มเลย
เดินตามชีวาเลยนะคะ ห่างๆเพื่อนด้วยนะลูก ไปเฟยไปเฟย ไปเฟยขา เอาเอาเอา มองข้างหน้านะคะ ยกขายกขายกขาต่อแถวนะคะผู้ปกครอง
มีแต่คนสวยๆ หล่อๆเลยนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ กิจกรรมดีๆนะครับ จากองค์กรบริหาร ส่วนตำบลจิกสังทองนะครับ 2567 นะครับผม ผู้ปกครองก็ มาให้กำลังใจลูกหลานนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ คนเยอะมากนะครับวันนี้นะ ชีวาเดินเข้าสนามไปแล้วนะครับ ไม้ 1นะครับ <laughs> ชีวากำลังเดินเข้าสู่สนามแล้วนะครับผม
สอนแล้วก็ซ้อมนะคะ พร้อมกับคุณครูมณีรัตน์สมศรีนะคะ
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ
เลยค่ะ
บรรยากาศรอบๆนะครับ ของงานกีฬาสีของเด็กๆของเรานะครับ
วันนี้นะคะ
โอ้อบอุ่นมากนะครับ เห็นว่าอยู่ ตามจังหวัดต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภอนะครับ ผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือกับคุณครู แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลอย่างดีนะครับ มาให้กำลังใจเด็กๆ ลูกหลานของเรามากมายนะครับ วันนี้นะ โอเคเลย
นิ่งตรงเลยนะคะ คุณครูฝน พร้อมหรือยังคะ มีใครพร้อมหรือยัง ยกมือขึ้นถ้าพร้อมแล้วเสร็จหรือยังคะ ผู้ปกครองยืนข้างได้เลยนะคะ ลูกเราคนไหนที่ไม่มีความ
โอเคครับ
ขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ ค่ะ เนื่องจากท่านผอ.ท่าน สุขภาพร่างกายไม่ดีก็ขอเรียนเชิญคุณครูรัตนาเยี่ยมไทยสงฆ์นะ
เปิดแล้ว
เปิดเพลง ค่ะลูกเรานะคะเชิญธงสีเลยนะคะเชิญธงชาตินะคะเปิดงานกีฬาค่ะ หลังจากนี้นะคะ ลูกๆเราก็จะเดินขบวนพาเหรดแล้วก็ไปพักผ่อนแล้วก็เตรียมนักกีฬาได้เลยนะคะ เราจะเลยค่ะมองหน้าท่านประธานด้วยนะลูก แนมหน้าเพิ่นแน่ลูกแนมหน้าเพิ่นแน่ โอ้ยลูกข่อย หลังจากที่เราเดินสวนสนามเสร็จแล้วนะคะลูกๆเราเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะ ไปเปลี่ยนชุดเลยนะคะพร้อมที่จะแข่งขันกีฬานะคะ ซึ่งกีฬาของเรานะคะ กีฬาประเภทแรกนะคะ ชักเขย่อ ชายหญิง
เสร็จพิธีนะครับ เดินขบวนของน้องชีวา เสร็จเรียบร้อย เสร็จเลยคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้น้องชีวาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ